ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศอย่างเป็นทางการในวันอังคารตามเวลาในสหรัฐว่าจะลงชิงชัยตำแหน่งผู้นำประเทศในสมัยที่ 2 โดยร้องขอแรงสนับสนุนจากประชาชนผ่านวิดีโอเปิดตัวแคมเปญเลือกตั้งว่าตนขอเวลาเพิ่มเพื่อสะสางงานให้เสร็จสิ้นตามแผนงานต่างๆที่รัฐบาลชุดปัจจุบันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อนครับ
We're not making this stuff up. This is real. It's time to finish the job. Finish the job. But I also
อย่างไรก็ดีการยืนยันว่าใครจะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันในการลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีจะต้องรออีกปีกว่าๆหรือก่อนการเลือกตั้งจริงในเดือนพฤศจิกายนปีค.ศ. 2024 เพียงไม่กี่เดือน ถึงกระนั้นสถานภาพของประธานาธิบดีไบเดนในเวลานี้ทำให้เชื่อกันว่าโอกาสที่พรรคเดโมแครตจะเลือกผู้ท้าชิงคนอื่นเป็นตัวแทนพรรคในการเลือกตั้งปีหน้าไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ และด้วยเหตุนี้จึงมีความน่าจะเป็นว่าไบเดนจะได้เผชิญหน้ากับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งปีค.ศ. 2020 อีกครั้ง สำหรับแคมเปญการเลือกตั้งครั้งหน้าของไบเดนทีมงานได้เลือกใช้คลิปวิดีโอเหตุการณ์จลาจลบุกเข้าอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ 6 มกราคมปีค.ศ.
Freedom.
2021 หลังทรัมป์ปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้และกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐานว่าเกิดการทุจริตการเลือกตั้งจนทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนมาร่วมชุมนุมกันที่ใจกลางกรุงวอชิงตันและก่อเหตุดังกล่าวเพื่อหวังหยุดยั้งการลงมติรับรองผลการเลือกตั้งของสมาชิกสภาคองเกรส
Every generation of Americans has faced a moment when they have to defend democracy. Stand up for our personal freedom.
ในคลิปวิดีโอหาเสียงที่เผยแพร่ออกมาในเช้า
Stand up for the right to vote
วันอังคาร
and our civil rights.
ไบเดนกล่าวด้วยว่าชาวอเมริกันทุกยุคทุกสมัยล้วนเผชิญกับช่วงเวลาที่ พวกเขาต้องปกป้องประชาธิปไตย
And this is our moment.
จงยืนขึ้นเพื่อเสรีภาพส่วนบุคคล ยืนขึ้นเพื่อสิทธิในการลงคะแนนเลือกตั้งและสิทธิพลเมืองของเรา ผู้นำสหรัฐยังใช้พื้นที่หาเสียงนี้ชี้ว่า
But
สมาชิก พรรครีพับลิกันนั้น
around the country, MAGA extremists are lining up to take on those bedrock freedoms, cutting Social Security
กำลัง พยายามทำการต่างๆ เพื่อจำกัดการเข้าถึงการทำแท้ง ลดผลประโยชน์ประกันสังคม
that you paid for your entire life while cutting taxes for the very wealthy,
จำกัดสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้ง
dictating what healthcare decisions women can make,
และ เฝ้าบอกผู้คนว่าใครคือคนที่พวกเขาสามารถ
banning books,
จะรักได้ครับ
and telling people who they can love, all while making it more difficult for you to be able to vote.
ก่อนหน้าจะประกาศแผนลงชิงชัยในสมัยที่ 2 นี้ไบเดนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่มีอายุมากที่สุดณวันที่ทำ พิธีปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่ง
When I ran for president 4 years ago,
พยายามทำให้ประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องอายุของตนมาโดยตลอด
I said we were in battle for the soul of America, and we still are.
ถ้าหากได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งปีค.ศ. 2024 ไบเดนจะมีอายุ 82 ปี ณ วันเริ่มการทำงานวาระที่ 2 ของตนครับ นพรัชชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน